ยะโฮสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกลับมาอยู่กับ LhongTid ใน Genshin Impact กับเรื่องอีเวนต์สาสีรีสอร์ทฤดูร้อนฮะกับ part สุดท้าย แล้วคิดว่าน่าจะเป็นเก็บตกแหละเนาะ มีให้เราไปคุยกับเพื่อนๆได้หรือว่าจะเข้า quest เลยก็ได้ แล้วเพื่อนๆเนี่ย เพื่อนๆอยู่ไหนอะ อะไรวะนะ เครื่องสร้างคลื่นน้ำจากอ่าวเกียวคลื่น ไอเนี่ยเหรอไอที่อยู่ในสระ คนที่เคยเห็นโดยเฉพาะโมรานีต่างอยากติดตั้งเครื่องนี้ไว้ข้างบ้านเพื่อเพลิดเพลินกับความสุขในการโต้คลื่นทุกเวลา <laughs> มันมีให้คุยกับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเนี่ย <laughs> เพื่อนๆเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ ไม่เป็นไรเอาเข้าคุยเลยก็ได้ ควรพักได้ละมั้ง อ่างก็พักเถอะ
旅人パイモン。
นักเดินทางไพมอน
トゥクフグフロートと一緒に朝の挨拶に来たよ。
ฉันเอาบอลลอยมาทักทายพวกเธอด้วยนะ
おはようモアラニ。
อรุณสวัสดิ์โมลานี
昨日一番遊び回ってたのになんでそんなに元気なんだよ。
ทำไมกระปรี้กระเป๋าจังเลยอ่ะ เมื่อคืนคนที่เล่นจนสุดเหวี่ยงมีแต่เธอไม่ใช่เหรอ
だってそれは昨日のことでしょ。
นั่นมันเรื่องของเมื่อคืนนะ
寝て起きたら
นอนหลับสักตื่นก็หายเหนื่อยเป็นปลิดทิ้งแล้ว
疲れもバイバイだよ。ほらこれ、記念アルバムの報酬だよ。
อันนี้รับไปสิ เนี่ยรางวัลจากอัลบั้มที่ระลึก
君が行かなくて済むように
ฉันรับมาให้เธอด้วยเธอจะได้ไม่ต้องวิ่งไปรับเองอีกรอบอ่ะ
一緒にもらってきちゃった。おお、モアラに気が利くな。
ว้าววลานีใจดีจังเลย
人のために悩んで
ต้องใส่ใจความต้องการของคนอื่น
人のために動くのがいいガイドでしょ。
และคิดถึงสิ่ง ที่ทุกคนกำลังคิดอยู่แบบนี้ถึงจะเป็นผู้นำทางที่ดีใช่ไหมล่ะ
ガイドといえば
พูดถึงงานถ้าดูจากเวลาแล้ว
そろそろバカンスもお開きかな。
วันหยุดน่าจะใกล้สิ้นสุดแล้วล่ะ
いい加減帰らないとうちのワンコに忘れられちゃうよ。
ถ้าไม่รีบกลับแล้วก็น้องหมาที่บ้านคงจะจำฉันไม่ได้แล้วเนี่ย
他のみんなもそろそろホームシックみたいだよ。
ฉันถามคนอื่นๆแล้วทุกคนก็มีเหตุผลที่ต้องกลับไปเหมือนกันน่ะ
家族に会いたいとか、
มีคนที่คิดถึงครอบครัวคนที่คิดถึงรสชาติของไวน์แดนดิไลออน
ダンディライオン酒の味が恋しいとか。チャスカですら口では何も言わないけど、
ถึงแชสกาจะไม่ได้พูดอะไรแต่พอตกค่ำเธอก็จะไปนั่งไขว่ห้างอยู่บนยอดไม้
夕方にはいつも木の上に座って火浴の集いの方を眺めてるし。
แล้วก็มองไปทางวงปีบุปผา ก็พอเข้าใจได้นะ
だからね、この楽しい夏が終わる前に
อยากกลับบ้านกันแล้วนะ เพราะงั้นก่อนที่ฤดูร้อนที่แสนวิเศษจะจบลง
もう少しだけ記念になることをしない？
มาทำอะไรน่าจดจำหน่อยไหม
例えば
อย่างเช่น
記念写真をもう一回撮るとか。
ถ่ายรูปหมู่เพิ่มอีกสักรูป
あ、ここで撮るのはどうだ？
จะถ่ายตรงนี้เลยเหรอ
ずっと泊まってたから愛着が湧いちゃったぞ。
พออยู่มาพักนึงก็รู้สึกผูกพันเหมือนกันแฮะ
賛成。壁を飾り付けようよ。
เอาสิมาตกแต่งผนังกันอีกหน่อย
みんなを呼んでくるから
ฉันจะเรียกทุกคนมารวมตัวกันที่นี่
広場で集合ね。
เจอกันที่จัตุรัสนะ เราต้องมาพ่นสีตามที่เขาบอกอย่างนั้นหรือ ไหนพูดอีกรอบสิ <laughs> ช่วยพูดอีกรอบสิ สีส้มต้องแจ่มมาก อยากให้เป็นสีเหลืองสดใส จะส้มหรือจะเหลือง น่าจะเหลืองแหละ สีเหลือง ได้ไหม เอาเสร็จแล้ว ต้องพ่นข้างบนด้วยไหม <laughs> เอาเป็นว่าพ่นไปก่อนแล้วกัน เสร็จแล้ว อ๋อ เบนเน็ตหมายถึงข้างบนจริงด้วย สีส้ม เอาตอนนี้ก่อนได้ ของเวนตีน่าจะสีเขียว สีเขียว แปะ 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 ครบยัง ครบยัง เสร็จแล้ว ต่อไป มลนีสีฟ้าแน่นอน เสร็จแล้ว เจสก้า สีวงปีกบุปผาน่าจะไม่เลว สีวงปีกบุปผา สีแดงเหรอ เอ๊ะ แดง เสร็จแล้ว
うわ、すごいな。
โอ้โห สวยจังเลยอะ แหม ฝีมือการพ่นสี <laughs> ขอแค่อย่าผสมสีก็พอ
みんな、こっちに集合。
ทุกคนมารวมตัวเร็ว
写真撮るよ。
จะถ่ายแล้วนะ
うんうん。みんな元気いっぱいでいいね。
ไม่เร็ว ทุกคนดูมีชีวิตชีวา
前髪もサラサラだし、
ไม่มีคนที่ผมหน้าม้า
目の下にクマもない。
มันเมือก หรือว่าขอบตาดำเพราะอดหลับอดนอน
そんなところまでチェックするのか？
ช่วยดูอะไรพวกนี้ก่อนถ่ายรูปด้วยเหรอ
いい写真が撮れないと
ถ้าไม่ตั้งใจ
ガイド失格だからね。
ดูรายละเอียดก่อนถ่ายรูปแล้วจะเรียกตัวเองว่าผู้นำทางที่ดีได้ยังไงกันล่ะ
そうそう。お酒が好きな吟遊詩人じゃないと
นั่นสินะกวีพเนจรที่ชอบดื่มเหล้าถึงจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีได้จริงไหมล่ะ
旅仲間失格なのと一緒。
全然意味がわからないぞ。
ไม่เห็นเข้าใจเลยว่าพูดอะไรอ่ะ
<laughs> でも楽しいな。
<laughs> แต่บรรยากาศมันก็ดีมากเลยนะ ทุกคนกลายเป็นเพื่อนที่ชอบพูดไร้สาระกันไปซะแล้ว
こんなんでいいのかよ。
มันใช่ความคิดที่ดีเหรอเธอก็จะให้ท้ายเจ้านักร้องข้างถนนเหมือนเบนเน็ตเหรอ
お前もベネットも民謡野郎を甘やかしすぎだろ。
悪くない。
อย่างน้อยก็ไม่เสียหายอะไรนะ
ほら、このアシャのカチューシャをつけて。
มาสิ นักเดินทาง
みんなからのプレゼントだよ。
สวมผ้าคาดหัวอาชาซะสิ นี่เป็นของที่ระลึกที่ทุกคนลงขันซื้อมาให้นะ อ๋อขอบคุณนะ น่ารักจัด
うん、よく似合ってる。
เหมาะมากเลยล่ะ
じゃあ
เอาล่ะ
3、2、
3 2
1。
1
パイモン？
ไพมอน
あ、ごめん。みんなが変なことばっかり言うから、はいチーズの代わりが思いつかなくなっちゃったぞ。
โทษทีนะ พอฟังอะไรไร้สาระเยอะไปหน่อยจู่ๆสมองก็คิดอะไรไม่ออก ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะ
別れが寂しいのか？
แถมยังไม่อยากจะแยกย้ายกับทุกคนด้วยสินะ
この瞬間に
พอพูดออกมาแบบนี้รู้สึกเหมือนกำลังปิดฉากวันหยุดแล้วยังไงก็ไม่รู้
バカンスが終わってしまう。そんな気がしたんだろ？
お前、
นี่ไหนเธอบอกว่าผู้ไกล่เกลี่ยอ่านใจคนอื่นไม่ได้ไง
想定者は心を読めるわけじゃないって言ってたくせに。 <laughs> パイモン。
<laughs> ไพมอน
大丈夫だぞ、パイモン。
ไม่เป็นไรหรอกนะไพมอน
お前もエンジン様に祈ってただろ。
ฤดูร้อนต้องกลับมาอีกครั้ง เหมือนที่เธออธิษฐานกับท่านเทพแห่งไฟไง
来年もまた楽しい夏になれ。みんなの旅はそれぞれ続いていくけど、
การเดินทางของทุกคนยังดำเนินต่อไป
お互いを思い合ってれば
แต่ตราบใดที่พวกเราให้ความสำคัญซึ่งกันและกัน
きっとまたいつか会えるぜ。
สักวันหนึ่งจะได้เจอกันอีกครั้งแน่
ベネットもずいぶん口がうまくなったね、
เบนเน็ตพูดเก่งขึ้นมากเลยนะเนี่ยอาจารย์เวนติ
ベンティ先生。
僕の教育の成果じゃないよ。
เอ๊ะ ฉันไม่ได้เป็นคนสอนนะ
お前の成果じゃないって言うなら、なんでそんなに得意げなんだよ。
นายไม่ได้สอนแล้วทำไมถึงพูดด้วยน้ำเสียงภูมิใจแบบนั้นน่ะ
たく、
ให้ตายสิฉันอุตส่าห์เริ่มซึ้งแท้ๆเชียว
おいらせっかく感動してたのに。じゃあ仕切り直す？
งั้นมาเอาใหม่อีกรอบนะ
みんな一緒に叫ぼうぜ。
ทุกคนทำด้วยกันดีไหม
何を？
ตะโกนว่าอะไรดีล่ะ ดาวนำโชคเหรอ
あ、それでいこう。
โอ้ งั้นเอาอันนั้นแหละ
3、2、
3 2 1
1。ラッキースター。
ดาวนำโชค Lucky Star โอ้โห น่ารัก ได้ใช้เวลาอันแสนสงบสุขกับเพื่อนๆอย่างเต็มที่
ベネットはこれからどうするんだ？
หลังจากนี้เบนเนตจะทำอะไรเหรอ
確かに。
นั่นสิ
まだ迷ってるなら、
ถ้าตอนนี้ยังตัดสินใจไม่ได้ก็แวะไปนั่งเล่นที่เผ่าเหล่าวาลีของเราได้นะ
まずは流線の州においでよ。いたいだけいていいよ。
อยากจะอยู่นานแค่ไหนก็ได้เลย
ムアラに、ありがとう。
อ๋อ ขอบคุณนะโมลานี
この前、エンジン様に会った時、
ก่อนหน้านี้ฉันไปหาท่านเทพแห่งไฟมาด้วยล่ะ
心からの感謝を伝えたんだ。
เพื่อขอบคุณท่านอย่างจริงใจน่ะ
エンジン様が言うには、
ท่านบอกว่ามิตินั่นคือแมจิวารี่ที่จำลองขึ้นมาจากอาบิส
あの貧弱界はアビスが模倣して作った不安定な空間で、
ซึ่งมิติแห่งนั้นไม่เสถียรเอามากๆ
すでに跡形もなく消えてしまったらしい。
และตอนนี้มันก็หายไปอย่างสมบูรณ์แล้ว
その後、俺の話にもなったんだけど、
หลังจากนั้นพอพูดถึงเรื่องของฉัน
エンチン様は
ท่านเทพแห่งไฟก็บอกว่า
ナタに残るなら歓迎するけど、
ยินดีให้ฉันอยู่ที่นัดลาต่อไปแต่ก็บอกว่าจะเคารพการตัดสินใจของฉันเหมือนกัน
俺の意見も尊重するって言ってくれたんだ。じっくり考えたけど、
ฉันคิดอย่างถี่ถ้วนแล้ว
やっぱりモンドに帰ろうと思う。
แล้วก็ตัดสินใจกลับมอนสแตดอะ
親父さんたちが気になるか。
เป็นห่วงพวกคุณพ่อสินะ
うん、それも理由の一つだ。
นี่ก็เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ฉันกลับอะ
俺の経験した物語を
ฉันรับปากเอาไว้แล้วว่าจะกลับไปเล่าเรื่องราวที่ได้เจอกับพวกคุณให้คุณพ่อฟัง
みんなに伝えるって約束したからな。
จะผิดสัญญาไม่ได้
でもそれだけじゃない。
ส่วนที่เหลือ
父さんと母さんと別れた時、
ตอนที่บอกลาพ่อกับแม่
偉大な伝説の冒険者になってみせるって誓ったんだ。
ฉันบอกกับพวกเขาว่าฉันจะกลายเป็นนักผจญภัยในตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเทแวตให้ได้
冒険者たるもの、
นักผจญภัย
いつまでも同じところにとどまってるわけにはいかないぜ。
จะเอาแต่อยู่ในที่เดิมๆไม่ได้หรอกนะ ง่า
ベネット。
เบนเน็ต
ナタを離れてまた不運になっちゃったらどうするの？
หลังจากที่นายออกจากนัดแลนด์แล้วเกิดโชคร้ายขึ้นมาอีก ทีนี้จะทำยังไงอะ
<laughs> 大丈夫だ。
ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอก
今回の旅で得たぬくもりは、
ความอบอุ่นที่ได้รับจากการเดินทางครั้งนี้เพียงพอที่จะทำให้ฉันเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งหมดในอนาคตแล้ว
今後直面する全ての困難に打ち勝つ力になる。俺は自分の運命をつかみたい。
ฉันอยากควบคุมโชคชะตาของตัวเอง
家族や友達からもらったぬくもりを
และก็อยากส่งต่อความอบอุ่น
さらに伝えていきたい。
ที่ครอบครัวแล้วก็เพื่อนๆมอบให้ฉัน
この気持ちは変わらないと思う。
ความคิดเนี้ยไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ
我らが団長に乾杯。
แด่หัวหน้าทีมของพวกเรา
ベネット団長に
แด่หัวหน้าทีมเบนเนต
乾杯。
乾杯乾杯。
คำไป คำไป คำไป
ほとんど徹夜することになるとは思わなかったぜ。
รู้สึก ปลื้มปริ่ม แทบจะโต้รุ่งกันแล้วนะ
楽しんでる？
สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย
次は誰が芸を披露してくれるの？
ต่อไปถึงตาใครแสดงนะ
ベネットが何回も寝かけていたぞ。
ฉันเห็นเบนเน็ตเกือบจะหลับไปหลายรอบแล้วนะ
いやいや、俺は
เปล่าไม่ได้หลับฉันยังไหว
まだ大丈夫。
そろそろ帰って休もう。
กลับไปพักก่อนเถอะ
ムアラに、そんなに元気なら後片付けは任せた。
เมื่อละนี้ ยังแรงดีอย่างนี้งั้นฝากเธอเก็บกวาดด้วยละกัน เอ๊ะ
なんで私が。
ทำไมเป็นฉันน่ะ
旅人、散歩に付き合ってくれない？
นักเดินทางไปเดินเล่นกันหน่อยไหม
眺めのいい場所を知ってるんだ。
ฉันรู้จักที่หนึ่งที่วิวใช้ได้เลยล่ะ มาแล้ว
吟遊野郎、
มาสไกลเชียว
相変わらずこういう場所を探すのが得意なんだな。
นักร้องข้างถนนนายเนี่ยเลือกที่ได้เก่งเหมือนเดิมเลย
気に入ってくれてよかった。
ดีใจนะที่เธอชอบ
鳥よりも
เรื่องราวบางเรื่องก็ไม่เหมาะ
空高く光る星に語るべき物語も
กับหมู่มวลวิหก
あるからね。
ทำได้แต่เล่าให้ดวงดาวที่อยู่เบื้องบนฟังเท่านั้น จะเล่านิทานก่อนน้อยฟังเหรอ
今度のお話は
<laughs> นิทานเรื่องนี้คงต้อง
時間の物語だよ。
เริ่มเล่าจากกาลเวลาเลยล่ะ
昔々、
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
時間はこの世界の記録を始めた。
อิสทาลอต กาลเวลาได้เริ่มบันทึกเรื่องราวของโลกใบนี้ไว้
彼女は属性に存在するすべての命に対して
เธอปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตทั้งหลายอย่างเท่าเทียมกัน
分け隔てなく接していた。
ในขณะเดียวกันสิ่งมีชีวิตพวกนี้ก็ไร้ซึ่งความสำคัญ
でも、その命たちは彼女にとって取るに足らない存在だった。
เท่ากันในใจของเธอ
彼女は
เธอเป็นเหมือนม้วนคัมภีร์โบราณที่บันทึกทุกคนทุกเรื่องราวทุกการผ่านพบ
まるで古い巻物のように、すべての人や出来事、出会いと別れを
และทุกการลาจาก
記憶に刻んだ。
ไว้ในความทรงจำของเธอเอง
その頃まだ風の精霊だった僕は、
ตอนนั้นฉันยังเป็นภูตแห่งสายลมอยู่เลย
旋風の神殿で
และบังเอิญได้เจอกับกาลเวลา
時間と邂逅したんだ。
ที่ Thousand Wind Temple
彼女は僕の願いに耳を傾け、
เธอสดับฟังความปรารถนาของฉัน และมอบเศษเสี้ยวของพลังและอำนาจบางส่วนให้กับฉัน
僕に力と権利のかけらを分け与えた。
อารมณ์พัดพาเมล็ดพันธุ์มาและเวลาทำให้มันงอกเงย
おや？時と風の物語を
เฮ้ อดูเหมือนว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เธอได้ยินเรื่องราวของกาลเวลากับสายลมสินะ
聞いたことがあるんだね。味わい深いと思わないかい？
มันมีเสน่ห์มากเลยว่าไหม
祭礼、
ในความทรงจำที่จารึกไว้ในพิธีกรรม
詩歌、遺跡や古書に刻まれた記憶によって、
บทกวีโบราณสถานและตำราโบราณบรรดาสิ่งมีชีวิตที่ถูกมองว่าไม่ได้สลักสำคัญ
取るに足らなかった命が時間を見ることができるようになるなんて。
ได้เห็นกาลเวลาครั้งแล้วครั้งเล่า
それが、お前の伝えたかった物語
นี่คือเรื่องที่นายอยากเล่าให้ฟังอย่างนั้นเหรอ
か？
まだ物語の序章かな。
นี่ถือว่าเป็นแค่อารัมภบทของเรื่องราวเท่านั้นแหละ
人弱界の汚染には
การปนเปื้อนของแมจิเวอรี่นั้นมีลักษณะเฉพาะของกาลเวลา
時間的特性がある。言い換えれば、
หรือพูดอีกอย่างก็คือ
その災害は全ての時間に存在する。
ภัยพิบัตินั้นดำรงอยู่ในทุกช่วงของกาลเวลา
時間。彼女とは違って、
แต่ไม่เหมือนกับกาลเวลาเอง
僕は願いをたくさん心に秘めている。
ในใจของฉันมีความปรารถนามากมาย
500 年前、
เมื่อ 500ปีก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้การปนเปื้อนของแมจิเวอรี่ขยายขอบเขตออกไป
人弱界の汚染が拡散し、手の地図徳以外の地域に拡散するのを防ぐため、
กระทั่งส่งผลกระทบต่อพื้นที่อื่นๆ นอกเหนือจากเทนโดซิท็อก
僕は人弱界を
ฉันได้พัดแมจิเวอรี่ออกจากเส้นเวลา
時間軸から吹き飛ばし、無風の地にした。
ทำให้มันกลายเป็นดินแดนที่ไร้ลม นี่คือความจริงเบื้องหลังปริศนาการหายไปของแมจิเวอรี่เหรอ
おっと、情報がいろいろ混ざっちゃってるみたいだね。
โอ้โอดูเหมือนจะทำให้เธอสับสนแล้ว
もし、2、30 年前に
ถ้าเธอถามถึงเรื่องที่แมจิเวอรี่หายไปจากเทโนซิท็อกเมื่อ 20 หรือว่า
手の地図徳から人弱界が消えたことを言ってるなら、
30 ปีก่อน
僕より詳しいやつがいるよ。
บางทีอาจจะมีคนที่เล่าเรื่องได้ดีกว่าฉันนะ
人弱界は、関わってはいけない多くの物語に
แมจิเวอรี่แบกรับเรื่องราวมากมายที่ไม่ควรเป็นของมันเอาไว้
足を踏み入れていた。
ฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวพวกนั้น
僕は、そのうちの一つに関わったに過ぎない。そして、
และทางเลือกที่ฉันเลือกเมื่อ 500 ปีก่อน
僕が500 年前に行った選択には
ก็มีราคาที่ต้องจ่ายเหมือนกัน
代償があった。僕の選択によって、
ดวงวิญญาณบางส่วน
モンドに帰れなくなった魂があったんだ。
จะกลับไปที่มอนสเตดไม่ได้
その他にも、
ดวงวิญญาณอีกส่วนก็ตกตะกอนอยู่บนผืนดินแห่งนี้
この土地に根付き、原射霊と融合して、
และผสานเข้ากับ
アシャになった魂もいる。
โมเนตูจนกลายเป็นอาชาที่ฉันกับเธอเห็นนั่นแหละ
じゃあ、お前が手の地図徳に来たのは。
เพราะงั้นนายมาเทโนซิทอครั้งนี้ก็เพื่อ
うん。現エンジンの
ฉันต้องร่วมมือกับมาวิก้าที่ดำรงตำแหน่งเทพไฟคนปัจจุบัน
マービカと協力する必要があったからだよ。
หมายถึงตอนที่จุดเทียนอย่างนั้นน่ะเหรอ
正解。
ถูกเพลงเลยเปลวไฟคือสัญญาณ
炎の光こそが僕たちの合図だったんだ。
ของพวกเราน่ะ สัญญาณลับ
マービカにあの空間から本物の神社界へとつながる裂け目を作ってもらったんだ。
ต้องให้มาวิก้าเปิดรอยแยกที่มุ่งไปยังแมจิวรี่จริงๆจากมิตินั่น
そこへ僕がこっそり中に入り込んで、
ฉันถึงจะแอบเข้าไปได้ และพาดวงวิญญาณทุกดวงที่เต็มใจจะกลับบ้านกลับไปด้วย
家に帰りたがっている魂を返してきた。そのついでに記憶を一緒に連れ戻す小細工を、
ส่วนทริคเล็กๆน้อยๆอย่างการนำความทรงจำกลับมา
ちょっとね。
เอ๊ะ
別に今回が初めてじゃないでしょ。
มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกสักหน่อย
マービカは
มาวิก้าเล่าให้ฟังว่าเธออยากแนะนำให้ฉัน
君が僕を紹介したがってたって言ってたけど、
แนะนำให้พวกเรารู้จักกัน
僕が先回りしちゃったね。
คิดไม่ถึงว่าจะถูกฉันตัดหน้าไปละสิ
彼女も美酒と自由を愛してるみたいで嬉しいよ。
ฉันดีใจมากที่เห็นมาวิก้าชื่นชอบไวน์ชั้นดีและอิสรภาพ
話が合いそうだな。
พวกเราคุยกันถูกคอมากเลยนะ นายนี่น่าทำเรื่องใหญ่ขนาดนั้น
いやー、それが何日もダウンしちゃって、
ฉันเหนื่อยมาหลายวันเลยนะเกือบจะวูบไปหลายรอบแล้วเนี่ย
また眠りにつくところだったよ。
ほんとか？
จริงอะ
でも、まだ蜜酒とダンディライオン酒を
แต่พอคิดว่ายังดื่มแอฟฟิมีกับไวน์แด
満足いくまで楽しんでないから、
<laughs> นดิไลออนไม่หนำใจไม่ว่ายังไงก็ต้องฝืนหน่อยละ
もうちょっと頑張らないとね。
元気そうじゃないか。
ฮะ ฉันว่านายยังไม่เหนื่อยพอหรอก
オイラたちにおごらせようたって無駄だぞ。
อย่าคิดจะให้เราเลี้ยงด้วยเหตุผลนี้เชียว
へえ、
เอ๊ะ
優しくしてよ。
โหดร้ายอ่ะ <laughs> เวนติ
お酒、おごってくれるよね。
เธอจะหาไวน์เลิศรสให้ฉันเหรอ สงสัยนิดหน่อยนะ ความปรารถนาของนายตอนนี้คืออะไรเหรอ
<laughs> モンドを守り、
บางทีอาจจะเป็นการ
モンドにとどまることを選んでくれたすべての人に、
ปกป้องมอนสเตดเพื่อให้ทุกคนที่อยากอยู่ที่มอนสเตดได้มีอิสระในการเลือกก็ได้
選択の自由を与えたい。
จริงในฐานะเทพเบนติก็น่านับถือนะ <laughs> ไม่ใช่ฐานะเทพในฐานะอาคอนล่ะ เขาถือว่าเป็นอาคอนที่พึ่งพาได้อยู่นะ กี่นาทีแล้วเนี่ย มันสั้นอยู่นะเนี่ย แต่ว่า นั่นแหละฮะ ก็จบบริบูรณ์สำหรับสาสีรีสอร์ทฤดูร้อนนะฮะ ก็สำหรับกิจกรรมนี้ก็ได้จบลงแล้ว แต่ลงยังเล่นอีเวนต์ไม่หมดเลยฮะ ยังเหลืออีก2อีเวนต์ต้องไปตามเก็บ แล้วก็ทุกคนก็อย่าลืมมาเล่นกันนะฮะ เขาแจกอาวุธแล้วก็ skin เบนเน็ตด้วยนะฮะ แค่ไปเล่นอีเวนต์นั่นแหละ เก็บแต้มมาให้ครบ เอาล่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อนั้น ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คิดว่าอาจจะเป็นรางดาวก็เป็นได้ฮะ รู้สึกว่ามันใกล้อัปเดตแล้วหรือเปล่า โอเคนะ ทางนั้นก็กำลังเดือดๆด้วย โอเค ไว้เจอกันในคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย